น้ำเก่งลองดูดิ
เก่งอะไรล่ะ
ว่ายพี่เอว่ายน้ำไม่เป็น
บ้านไม่เป็นอะไร บ้านอยู่ติดทะเลขนาดนั้น
ดาบ้านอยู่ติดคลอง
อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะพี่
เอาเลยเอาเลยเอาแม่แก้วมา
เออนอนตักนอนตักนอนตักเออ
พี่ดา
จ้า
มา
เร็ว
มามากระโดดด้วยกระโดด
ไปเยี่ยมบ้านสวนเขาแล้วเร็ว
พัดที่ลงมา
ดูเดี๋ยวไปเจอกันที่คอม
อร่อย แม่แก้วมันอร่อยนะ
อร่อย ของแม่อร่อยหมด ฝีมือคนปลูก
เห็นไหม
ไม่ได้ล้างด้วย
มีหนอนด้วย
อร่อยไหมจ๊ะพี่เอ
มีเพื่อนมีหนอนด้วย
มีหนอนด้วยนะ
มีมี
พี่เขาคือคนตัวกินหนอนอยู่แล้วล่ะ
เหมา
หนอนใหญ่หนอนเล็ก
หนอนตัวใหญ่ ไอ้นี่เด็กอะไรเนี่ย ใช่น้องเด็กเดี๋ยวมันผูกเอาไว้มันก็ทำอะไรไม่รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขามาอ่ะ
นางสาวนางสาวขอนแก่น